ตวงก็เลยบอกว่าถ้าไปขอเงินเพื่อซื้อโทรศัพท์จากพ่อเนี่ยก็คงไม่ให้ แต่ว่าถ้าโกหกว่าขอเงินไปเรียนพิเศษก็คงต้องให้แน่ๆ Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย Book of Dragon ปราบเด็กชอบโกหกค่ะ เมื่อเจ้ามังกรนะคะ จะคอยสอดส่องหาเด็กที่ชอบโกหก และนำมาเป็นทาสของมัน วันนี้นะคะ เจ้ามังกรได้เจอกับตวงค่ะ ที่กำลังคิดหาแผนการนะคะ อยากจะซื้อมือถือใหม่ เราไปดูกันนะคะว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรค่ะ ฝากกด like กด share กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ หนังสือของมังกร ตามตำนานกล่าวไว้ ถ้าเด็กคนไหนอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วคิดอยากได้สิ่งใดก็จะได้ดั่งใจทุกอย่าง และนี่คือมังกรมุสาค่ะ เพื่อนที่โรงเรียนของตวงเอาโทรศัพท์มาอวดกันตวงก็อยากได้นะคะ ตวงคิดในใจว่าจะทำยังไงดี และระหว่างนั้นตวงก็เจอหนังสือ Book of Dragon ค่ะ คราวนี้เจ้ามังกรก็บอกว่า เอ๊ะ จะทำยังไงนะ ถ้าอยากมีมือถือเหมือนเพื่อน ตวงก็เลยบอกว่าถ้าไปขอเงินเพื่อซื้อโทรศัพท์จากพ่อเนี่ยก็คงไม่ให้ แต่ว่าถ้าโกหกว่าขอเงินไปเรียนพิเศษก็คงต้องให้แน่ๆ ถ้าเกิดว่าทำผิดกฎของมังกรครบ 3 ข้อนะคะ เด็กคนนั้นก็จะกลายเป็นทาสของมังกรทันทีค่ะ อันที่ 1 ตวงขอเงินพ่อนะคะ ผิดกฎข้อที่ 2 ค่ะ พยายามทำตามความคิด อันนี้ก็ไปขอเงินกับคุณย่าอีกนะคะ ก็โกหกอีก ก็พยายามทำตามความคิดนะคะ ก็ผิดกฎข้อที่ 2 และผิดกฎข้อที่ 3 คือสำเร็จตามความพยายามที่จะทำนะคะ ได้มือถือเครื่องใหม่มาแล้วล่ะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ตวงก็ต้องถูกมังกรสาปค่ะ กลายเป็นหมาจิ้งจอก หลังจากนั้นนะคะ มังกรก็พาตวงและทาสตัวอื่นๆไปทำงานที่ปราสาทของมังกร โดยหน้าที่ก็คือต้มน้ำให้มังกรอาบค่ะ ตวงพยายามต้มน้ำให้มังกรพอใจนะคะ แต่ว่ามีฟืนไม่พอ มังกรก็เลยใช้เด็กที่ถูกสาปเนี่ยแหละค่ะ เป็นฟืนแทน ตวงตกใจสะดุ้งที่แท้ฉันฝันไปนี่เอง ช่างเป็นฝันที่น่ากลัวจริงๆ ตวงรู้สึกสำนึกผิดที่พูดโกหกนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะตกเป็นทาสของมังกรเหมือนในฝัน จึงสัญญาว่าต่อไปนี้จะไม่พูดโกหกอีกแล้วค่ะ See you again จบแล้วล่ะค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ